ครับคุณจักรีการเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการทดสอบการรับความรู้สึกเกี่ยวกับตำแหน่งนะครับ ครับเดี๋ยวนักศึกษาจะจับมือของ ข้อมือของคุณจักรีการไว้นะครับแล้วก็จะจับนิ้วแต่ละนิ้วนะครับแล้วก็จัดท่านิ้วเป็นงอหรือเหยียดเราจะถามว่าคุณจักรีการ นิ้วของคุณจักรีการนะครับอยู่ในท่างอหรือท่าเหยียดนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวรบกวนคุณจักรีการหลับตานะครับ อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วก้อยค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
เหยียดค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วนางค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
งอค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วกลางค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
เหยียดค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วชี้ค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
งอค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วโป้งค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
เหยียดค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วโป้งค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
เหยียดค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วชี้ค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
งอค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วกลางค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
เหยียดค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วนางค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
งอค่ะ
อันนี้นิ้วอะไรครับ
นิ้วก้อยค่ะ
อยู่ในท่าอะไรครับ
เหยียดค่ะ